อีกหัวข้อหนึ่งนะคะที่เราจะต้องมาคุยกันเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารก็คือเรื่องของประเภทของการติดต่อสื่อสาร อย่างที่ครูพูดไปแล้วว่าการสื่อสารเนี่ยก็คือการส่งข่าวใช่ไหมคะแลกเปลี่ยนข้อมูลจากผู้ส่งสารไปยังผู้รับสารอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าการไหลของข่าวไหลจากผู้ส่งไปยังผู้รับนะคะคราวนี้ถ้าเราแบ่งประเภทของการติดต่อสื่อสารตามลักษณะของการไหล เราจะแบ่งได้สองประเภทค่ะ ประเภทแรกเราเรียกว่าการติดต่อสื่อสารแบบทางเดียว ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นการติดต่อสื่อสารทางเดียวเพราะฉะนั้นมันต้องไหลไปทางเดียวแน่ๆอีกประเภทหนึ่งคือการติดต่อสื่อสารแบบสองทาง เอ๊ะถ้าแบบแรกมันทางเดียวแบบที่สองสองทางก็แปลว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นอีกทางหนึ่งเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันค่ะว่าไอ้สองทางเนี่ยมันไหลยังไงนะคะ ทางแรกก่อน การสื่อสารติดต่อสื่อสารแบบทางเดียวนะคะก็คือ one way communication ชื่อบอกแล้ว one แปลว่าหนึ่ง way ก็คือทิศทางเพราะฉะนั้น one way ก็คือการติดต่อสื่อสารแบบทางเดียว การติดต่อสื่อสารแบบนี้เนี่ยจะเป็นการส่งข้อมูลข่าวสารจากผู้ส่งสารเราจำได้ใช่ไหมคะ sender ตัวนั้นแหละส่งข้อมูลข่าวสารไปยังผู้รับที่เราเรียกว่า receiver ปลายทาง ผู้รับสาร เสร็จแล้วก็เสร็จแค่นั้น ไม่มี ไม่มีการโต้ตอบกลับไม่มีอะไรเลยจากผู้ส่งสารไปถึงผู้รับสารเสร็จจบปุ๊บเรียบร้อยเหมือนเวลาตอนนี้ค่ะเป็นการสื่อสารแบบทางเดียวชัดๆเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าครูเป็นผู้ส่งสารครูส่งสารคือเนื้อหาข่าวข่าวสารทั้งหลายเนื้อหาในบทเรียนผ่านสื่อออนไลน์ไปยังพวกเราที่เป็นนักศึกษา จบละ ไม่รู้ว่าปลายทางเป็นยังไงเข้าใจไม่เข้าใจไม่รู้หรอกครูทำหน้าที่ของครูเสร็จแล้ว หรือเหมือนเวลาที่เราดูโทรทัศน์เห็นไหมคะหรือเราดูคอนเสิร์ตจาก เอ็ม วี เราดู YouTube เราดูอะไรพวกนี้ค่ะแล้วเราไม่สามารถที่จะโต้ตอบอะไรกลับได้เลยนะคะมันเป็นการสื่อสารแบบทางเดียวเพราะว่าข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันไหลออกจากตัวผู้ส่งคือ sender ไปยังผู้รับ ทางเดียวแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นข้อจำกัดของการติดต่อสื่อสารแบบ one way communication ตรงที่ผู้ส่งไม่มีโอกาสจะรู้เลยว่าผู้รับปลายทางเนี่ยเกิดปฏิกิริยายังไงไอ้ปฏิกิริยาที่ว่านี่ก็อย่างเช่น ได้ยินไหม เข้าใจหรือเปล่า มีข้อสงสัยที่จะถามไหม ผู้ผู้ส่งตอบไม่ได้เลยสักอย่างเดียวได้แต่ส่งสารออกไปเฉยๆเหมือนเวลาเราฟังประกาศจากวิทยุอย่างเงี้ยค่ะก็ถือเป็นการติดต่อสื่อสารแบบทางเดียวนะคะ อีกแบบหนึ่งเป็นการติดต่อสื่อสารแบบสองทางเมื่อกี้ one way แปลว่าทางเดียวคราวนี้พอเป็นสองทางก็คือ two way นะคะ two way communication เป็นการติดต่อสื่อสารแบบสองทาง ตอนที่เราส่งทางเดียวจำได้ใช่ไหมคะ sender คือผู้ส่งส่งข้อมูลข่าวสารไปยัง receiver หรือผู้รับปลายทางพออันเนี้ยแค่ทางเดียวพอเป็นสองทางปุ๊บผู้รับปลายทางนะคะก็จะส่งข้อมูลข่าวสารเนี่ยกลับมายังผู้ส่งในตอนแรก เพราะฉะนั้นถ้าเรามาเจอกันในห้องเรียน มันจะกลาย เป็นการติดต่อสื่อสารแบบสองทางตอนนี้เราเป็นทางเดียวถูกไหมคะครูไม่รู้เลยว่าพวกเราเป็นยังไงกันบ้างแต่ถ้าเรามาเจอกันในชั้นเรียน ครูจะรู้เลยว่าอ๋อคนนั้นนั่งหลับ เว้ยคนนี้นั่งเล่นโทรศัพท์โอ้ยคนนี้ทำการบ้านวิชาอื่นอ้าวคนนั้นนั่งจดอ้าวคนนั้นเบื่อแล้วอ้าวคนนั้นกำลังกระสับกระส่ายจะไปห้องน้ำหรือเปล่าอันเนี้ยครูเห็นตลอดเวลาหรือพอเรามาเจอในชั้นเรียนเนี่ยครูถามก็จะมีเสียงตอบ ตรงนั้นตรงนี้อย่างนั้นอย่างนี้มันจะทำให้ครูซึ่งเป็นผู้ส่งสารเนี่ยเข้าใจได้ว่าอ๋อตรงนี้เนี่ยนักศึกษายังไม่เข้าใจ อธิบายใหม่ยกตัวอย่างใหม่ หรืออธิบายเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นการติดต่อสื่อสารแบบสองทางเนี่ยข้อดีก็คือทำให้คนที่เป็นผู้ส่งสารเนี่ยสามารถที่จะรู้ปฏิกิริยาตอบกลับ ของคนที่เป็นผู้รับสาร จำได้ใช่ไหมคะปฏิกิริยาตอบกลับไอตัวสุดท้ายอะค่ะตัว E effect ที่เราเรียนไปในเรื่องของ องค์ประกอบของการติดต่อสื่อสารนั่นแหละนะคะตัวเนี้ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรถ้าเป็นการติดต่อสื่อสารแบบสองทางอย่างเช่นเวลาเราคุยกับเพื่อนนึกออกไหมคะคุยกับเพื่อนเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเพื่อนรู้สึกยังไงเพื่อนเป็นยังไง นะคะ เอ่อเข้าใจหรือไม่เข้าใจพูดเรื่องเดียวกับเราไหม มันจะทำให้การสื่อสารเนี่ยเกิดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การสื่อสารใดๆในโลกนี้นะคะเราต้องการให้เป็นการสื่อสารแบบสองทาง เพราะมันจะทำให้คนสองคนหรือจากต้นไปปลายเนี่ยเกิดความเข้าใจที่ตรงกันได้เชื่อมโยงกันได้อย่างสนิทยิ่งเข้าใจได้ตรงกันมากเท่าไหร่การสื่อสารก็ย่อมเกิดประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้น เราเป็นผู้ส่งสารไปส่งสารกับเกษตรกรเกษตรกรจะเข้าใจไหมไม่รู้ถ้าเป็น one way แต่ถ้าเป็น two way เนี่ยเกษตรกรไม่เข้าใจอ้าวอธิบายตรงนี้ใหม่สิโนตรงนี้ตามไม่ทันหรืออ่าเนี่ยเราก็ได้รับรู้แล้วว่า ปลายทางก็คือเกษตรกรของเราเนี่ยเขาไม่เข้าใจเราก็อธิบายใหม่ได้ ทั้งหมดที่เราพูดมานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหมาย เรื่องของความสำคัญเรื่องของวัตถุประสงค์ องค์ประกอบของการติดต่อสื่อสารและมาถึงสุดท้ายเลยก็คือที่เราเพิ่งจะจบกันไปเนี่ยก็คือเรื่องของประเภทของการติดต่อสื่อสารนะคะ ทุกอันเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาการเกษตรที่จะทำให้งานพัฒนาการเกษตรเนี่ยมันสามารถที่จะก้าวเดินต่อไปได้ยิ่งถ้าเราสื่อสารกันรู้เรื่องมากขึ้นเท่าไหร่โอกาสที่เราจะช่วยกันพัฒนามันก็จะก้าวไกลไปมากขึ้นเท่านั้น เดี๋ยวหลังจากนี้อย่าลืมติดตามแบบฝึกหัดนะคะเพราะว่าเราจะมีแบบฝึกหัดฝากไว้ทดสอบดูซิว่านักศึกษาที่เป็นผู้รับสารของครูตอนนี้เนี่ยมีความเข้าใจในบทเรียนเรื่องนี้แค่ไหน อันนี้แอบกระซิบนิดหนึ่งว่าเป็นคะแนนค่ะช่วยไปทำด้วยนะคะ